หลังจากผ่านประเด็นดราม่ามาไม่นานค่ะสำหรับนักร้องสาวลำไยไหทองคำและปุ้ยLกฮแฟนหนุ่มแต่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนว่าทั้งคู่จะเดินต่อไปกันในสถานะไหนกลายเป็นความอยากรู้ของแฟนคลับหลายๆคนเลยล่ะค่ะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางหนุ่มปุ้ยก็ได้ออกมาชี้แจงสถานะกับลำไยไหทองคำผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วว่าผมกับน้องลำไยเราตกลงเป็นพี่น้องกันนะครับผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดงยังช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่แฟนครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอน้อมรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับลำไยไหทองคำต่อไปถ้าดื้อก็ตีกับไม้เรียวได้แล้วครับเพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้วสรุปว่าทั้งคู่ก็ได้ประกาศเลิกรากันแล้วค่ะแต่ถึงยังไงหนุ่มปุ้ยและสาวลำไยก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและมิตรภาพที่ดียังคงอยู่ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN